ครับผม โอ๊ต สายเที่ยวนะครับวันนี้มาอยู่ที่วัดหายโศก ตำบลหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็มาอยู่ที่วัดหายโศก บ้านหายโศก นะครับอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นโบสถ์ นะวัด ก็เป็น เจ้าศิลาจารึก จุดนี้ก็เป็นใครสายยาพุทธนะครับก็มาสักการะได้นะครับบูชา ได้นะครับ นี่ครับองค์พระยุทธใครเป็นสาย ยาพุทธนะครับมาขับหน้า สักการะบูชาได้นะครับ นี่ครับทางขึ้นเป็นโบสถ์ชั้น ที่สองนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์ ชั้นสองกันครับ ในโบสถ์ก็เป็นพระพุทธรูป ครับ พุทธ ราชมงคลธรรม ดีนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ท่านปู่พญาครุฑ นะครับ องค์พญาครุฑ นะครับด้านบนนะครับ ชั้นสอง นี่เป็นด้านหน้าเป็น องค์พญาครุฑนะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็มาอยู่ชั้น หนึ่งนะครับมากราบสักการะพระพุทธรูปด้านล่างนะครับ นี่ครับ ปริมิตแล้วก็พระประจำ พระแก้วมรกตประจำสีประจำวันนะครับ หลวงปู่ท่านบอกว่าเป็น สินศิลาแลงนะครับตามวัดทุกวัดนะครับรอบวัดเป็นสินศิลาแลง นะครับ สายเที่ยว ขอจบคลิปนี้ครับ
ไปบ้านนั้น